กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสาม มกรานะครับคนล้นสำนักแน่นจนไม่มีที่เดินนะฮะดูจากซุ้มดอกไม้ได้เลยใครเข้ามาขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้คนที่ลำบากได้เห็นคลิปนี้นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะพาชมบรรยากาศ เปิดดวงให้ใครที่ยังไม่มีโชคมีลาภฟังคลิปนี้เดี๋ยวจะเปิดดวงให้เฮงๆรวยๆเป็นเศรษฐีทุกคนนะครับอ่ะนะครับ สมาร์ทอาสาร่วมใจนะครับ <laughs> อ่ะเฮงๆรวยๆครับเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาต กลับกล้องนะครับเพื่อที่จะไปรับลูกศิษย์นะครับเนาะอ่ะแม่มาขึ้นนักร้องนะประเด็น สวัสดีนะครับเด้อเอา เออ ระวังกันผัววาเด้อมือผัวประจับจะเคลียร์ นะครับโอ้ย โอ้สาธุครับแม่ขอโทษเด้อ สาธุครับ โอ้ครับครับสวัสดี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 ครับ อ่าเฮงๆเลยเลยนะ สาธุ มา เก็บภาพนะเออ เพื่อเก็บภาพไม่ได้น้ำเด้อ ขอบคุณครับ ครับ อ่ะเฮงๆนะครับเด้ออ่ะ โอ้ครับอ่าอ่า อ่า สาธุครับเอา คือ คือนักร้องแต่น้องบัด รอดแม่เด้อครับ เดี๋ยวเอาไม้ข้อเอาเนาะ คือเก็บภาพกล้องไหนล่ะอ่ะ ก็ สวัสดีทุกคนนะกล้องซัมซุงอยู่นะในกระเป๋านะแต่กล้องซัมซุงมากเลยไอ้กล้องยื่นไหนอยู่นี่ไอ้กล้องยื่นรับไหมทักไหม เดี๋ยวนะครับน้องขออนุญาตเก็บคลิปก่อน อ่ะสวัสดีนะครับวันนี้วันอังคารที่ยี่สิบสามมกรานะครับเนาะ อ่ะผู้ใดมากไม่ก็ขอให้ถือเพศเด้อ โอ้นะครับคนหลายครับเดี๋ยวขออนุญาตทุกมุมเด้อเอาทักทายก่อนเนี่ยเอาคือบังเพิ่นล่ะหมอนี่ อ่าถูกครับเอาค้างพี่น้ำ โอ้ยนะครับเนาะผู้ใดว่ามีหมองนั่งกับมานั่งในใจอาจารย์ก็ได้เด้อ
ยังไงเนี่ย
เอา
บังกัน
บังนะครับเมื่อกี้เอาครับขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกันด้วยครับเด้อใส่แว่นคือพิเศษอะ มานมึงบังเพิ่น เออ อ่ะ เป็นยังเจ้า ก็ยัง อ่ะวันนี้บรรยากาศคนเยอะนะครับวันนี้เป็นวันอังคารนะครับเป็นวันธรรมดาแต่ว่าคนก็ล้นสำนักเช่นเคยครับนู่นอยู่ในป่ากระไรครับพี่น้องอ่ะนะครับเนาะคนต้องคนปีนกกใหม่นะครับวันนี้หมองอยู่นะครับเนาะฟังพี่กับมี่ครับ อีกจังไรไปนั่งในอ่างปูเด้อบัดนี้ นะครับป๊อดกับคนหลายครับอ่าทักทายเด้อนะครับ
นั่งในเจพี่อ๋อก็ได้
อ่ะเดี๋ยวเก็บภาพอีกภาพหนึ่งก่อนครับสิเข่าเรื่องแล้วเด้อบัดนี้ โอ้สับกับค้างข้างแบบ อันว่ายังไรไม่ได้ครับเมียมากเลยนี่ อ่ะ สวัสดี เอาพี่ต่ำเขียวเจ้าของยังไง อ่ะคุณยายสมพรศรีอำนวยร่วมทำบุญนะครับสาธุบุญน้ำเด้อครับเด้อ อ่ะสวัสดีทุกคนยังเป็นทางการนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเนาะ กะ โอ้ เอฟ ซี ตัวยงผมมีทางหุ่นนะครับเออกูเป็นถือทุกงวดนะครับเออ กะเลขนะครับงวดเมื่อกี้ผู้ใดถือเลขแน่เอายกมือแน่ยกมือแน่ อ๋อ นะครับเนาะเออ ถือจักบาทหมอนี่
สิบบาท
สิบบาทเออเออเออ คนบักหลายมึงบาทนี่เต้นบักคักในคลิปมึงอ่ะเนี่ยถือสิบบาทเด้อครับลุงน้องผมบางนี้เศร้าบาทเด้อเต้นก็คักนะ ให้กลุ่มห้าบาททั้งหมด อ่ะกะเลขงวดเมื่อกี้นะครับยกมือกะครึ่งต่อครึ่งผู้ลังคนเนี่ยบ้านเมืองเขาถือตื้มตื้มแต่ของขั้นถือกับนี่นางเนี่ยนะอ่า ใช่ไหม ใช่ไหมพี่อ๋อใช่ไหม อยู่น้ำผมมาสิบสี่งวดนี่เสื้อว่าเขาถืออยู่เนี่ย ทายแต่ผมเนี่ย งวดเมื่อกี้ก็เอ้ยไม่ถูกแต่หมาคือเก่าเป็นว่าบ่กลับอีกแล้วนะครับเนาะซื้อเลขอืมจะจีกลับบัตรที่เนี่ย เหลือแต่จะกลับบ้านนะพี่นะถ้ายังไม่ถูกอีกงวดนี้นะ น่าจะไม่ให้ถ่ายกันแล้วนะครับเออเออแต่ว่าหรือว่าถ้าพี่ถูกคนอื่นจะไม่ถูกงั้นพี่ไม่ต้องถูกดีแล้วเออเออไอ เอฟ ซี ถือซะนะครับกะ หลายคนกับว่าขั้นมิโชคไว้นี่กับคนหลายนะครับแต่จะเปิดดวงให้แล้วก็วางวันที่ สาธุครับวางวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเฮามีแฮแก้บนก็คือว่าแฮกล่องเย้านะครับปรากฏว่าครั้งเนี่ยมันบ่คือทุกครั้ง มันเป็นมือที่คนหลายที่สุดในชีวิตเลยนะครับจนผมเป็นลมเพราะผมถ่ายรูปพักหลายผมก็เลยเป็นลมกับคนหุ่มแบบอันนี้เบาได้เนี่ยอันนี้คนหน่อยได้เนี่ยมือนั้นปีนกกไม้ก็มีครับยืนอยู่ข้างนอกก็มียืนอยู่มัดในสุ่มเนี่ยมีมัดจังสีมีมัดครับเพราะว่าคนหลายหลายหลายแห้ง คนกับมันนั่นก็เกือบหมื่นนะครับอ่าถ้าคาดการณ์มื้อนั้นผมก็ถ่ายรูป ว่าจะให้ครบทุกคนนะครับผมก็แย่มากกะถ่ายได้ประมาณคันเป็นตีเฉลี่ยกับประมาณเจ็ดพันคน
ไม่ได้เดี๋ยวมึงเป่าไปเอาเงินในปอนเด้อในห้องดอก
อืม
นะใบใบลอยมึง
อ่าอ่าที่ดีอยู่ในห้องไงเออไปรถไปไป อ่ะ เลยลืมเลยหมอนี่ <laughs> ว่าหอดใส่ละมึงอ่ะคนกับประมาณหมื่นหนึ่งกะถ่ายรูปไปประมาณเจ็ดพันคนอีกสามพันคนน่ะผมเป็นลมก่อนนะครับเมื่อวานนี่ก็ขอโทษทุกคนน้ำมือนั่นนะครับจนเป็นลมคนหลายหลายพี่น้องเพราะว่าข้าเจ้าให้ผมจับโทรศัพท์เซลฟี่ให้ยงแสผมก็พยายามถ่ายทุกคนมามือนี้หลายคนก็ย่านเขาบ่ถึงบ่ต้องห่วงนะครับผู้ใดว่าเขาได้ถ่ายรูปมือนี้ก็สัญญาครับว่าได้ถ่ายรูปทุกคนนะครับเนาะแล้วก็จะเคาะหัวให้ครบทุกคนคือเก่าครับมีมือแห่น่ะบ่กล้าเคาะคนหลายโพดนะครับเออย่านย่านเป็นลมนะครับมือคนหลายผู้ลางคนก็จับมือผมตีหัวเยี่ยงเสียนะครับจะตีแห้งแล้วมาติเจ็บเด้อแม่เด้อนะครับเอออ่ะ เลขงวดนี้ก็มีปัญหาเดียวครับมันอัน นั่งนี่นี่เห็นว่ารัฐบาลน่ะประมาณกลางปีเนี่ยเขาจะมีการออกสามสามตัวบนสามตัวโต๊ดในลอตเตอรี่นะครับเด้อต่อไปเขาสิได้เปรียบนะบัดที่เนี่ยอ่าเพราะว่าเขาจะมาแก้ปัญหาหวยใต้ดินกับหวยอั้นนะครับอ่าที่ผมอ่าน อ่าที่เขาประชุมกันแล้วก็เห็นอีกข่าวนึงบอกว่าจะเอาหวยมาสู่กับเรา กับน้อยจะสิกับเพื่อนบ้านนะครับอาจจะมีออกทุกวันอย่างเงี้ยแม้เป็นเหมือนกันหลายน้องพี่น้องคอย ถ้าสิบหกมือยังเป็นหนีงวดซ้อนงวดอยู่เด้อนี่เออ เออแต่ว่าว่าเป็นหยังคนมากเลยเนี่ยแห้งอยากให้มันหอดมือไว้ไว้ นะครับใจมันมักนะครับอันปะไหนเขาใจเกินกับสื่อคือเก่าลงคนนะครับเนี่ยจังบ่ได้หอดทุนมาเนี่ยนะครับเห็นมาจังสั้นแล้วครับปีกลางปีเนี่ยจะมีสามตัวบนในลอตเตอรี่ต่อไปเนี่ยมันอันเขาสิสบายเลยเพราะว่ามันมีสามตัวบนในลอตเตอรี่เออก็ไม่ต้องห่วงกันนะครับก็งวดนี้นะครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะไม่มีใครรู้ว่าหวยออกอะไรนะครับที่อาจารย์ให้ไปเนี่ยอาจารย์ก็เป็นเพียงการเดาการทายของอาจารย์ไปซื้อเขาบ่หมดออกว่าเลขออกอย่างก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับเนาะรับฟังน้ำนะครับใส่สติในการเล่นนะครับถ้าเล่นก็สนับสนุนรัฐบาลลอตเตอรี่นะครับเนาะใต้ดินอาจารย์ไม่ได้ว่าถึงเด้อ <laughs> นะครับเนาะสนับสนุนลอตเตอรี่นะครับเขาเรียกว่าลอตเตอรี่งวดกี่ออกเจ็ดเก้ามึงคือกรีดแต่เนี้ย จักละ อ่ะงวดนี้นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับพี่น้องมีแปดห้าแสนเปอร์เซ็นต์พอนะครับเนาะมีแปดอะไรบ้างมีแปดหนึ่ง แปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์สี่คู่ห้ามตัดออกผู้ใดตัดออกผมขอสาบไม่ออกตัวนั่นนะเด้อ นะครับงวดเมื่อกี้ผู้ลงคนมาถือเจ็ดเก้ามันหัวก็ออกก็เลยตัดออกผู้ลงคนว่ามันอันนะครับก็เลยบ่ได้สามตัวมีแปดหนึ่งเจ็ดกับแปดหนึ่งสี่ ตัวแถมก็คือแปดเจ็ดสี่ที่จะแถมมานะครับเราจะสิไม่ได้บอกถึงหรือมันสิร้ายไปนะครับ อ่าแต่ว่าตอนนี้ซื้อได้อยุ่บ่พี่น้อง บ่ได้ <laughs> คนต้องห่วงอาจารย์ก็ซื้อบ่ได้คือกัน อ่านะครับลอตเตอรี่ก็ห้าใบพันหนึ่ง <laughs> ซื้อคือเก้าผมมือบ้านกันเลยนะครับคนมากเนาะกะเกินงวดก่อนยังได้ครึ่งนะแต่งวดนี้เขาไม่รับเลยนะครับเห็นว่าอย่างนั้นนะกะแล้วแต่ดวงวาสนาครับของแต่ละคนก็ขอโทษที่เลขมันอันเพราะว่าอย่างสิบสี่งวดสถิตินะครับสิบสี่งวดนะครับนับตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมเราเข้าไปถึงสิบสามสำหรับเลขรูดเลขวิ่งตัวเดียวนะครับตัวเดียวเขาเนี่ยแม่นมากเขาจะลดยุ่งงวดเดียวก็คืองวดที่ผมบอกว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนนั่นแหละงวดนั่นแหละนะครับเริ่มหนึ่งพฤศจิกาผมเชื่อว่าหลายคนรู้จักผมงวดนั่นแหละแล้วก็เหมือนหลายด้วยกันแต่ละคนนางนี่นะครับเนาะ ใส่มาข้างแล้วนะศูนย์พ่อมึงบอกงวดนั่นนะ นะครับ ผมนี่ก็เหมือนหลายด้วยกันนะครับ ซุ้มเย็นนี่ก็เหมือนหลายนะครับงวดนะนะครับบัตรที่เนกะเขาหลุดงวดนั้นงวดเดียวแต่หลังจากนั้นเราก็มาดังอีกครั้งก็ เก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดบนล่างนะครับที่ฝันเห็นบักกุ้งเน่าเก้าหนึ่งงวดเนี่ยก็กลับมาดังอีกก็คือหนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วกลับมาดังอีก ก้อนนั้นเลขกับเขารูดเขาวิ่งเจาะมาแตกมาดังอีกความจริงคือเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเก้าถ้าไผ่ในเบื้องไล่ผมผมบอกว่า ปีเนี่ยเป็นปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ เลขประจำตัวปู่ก็คือเลขเก้าบริวารก็คือเจ็ดอ่ะผมก็เลยตีให้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับมือนั่นคนก็เลยถือหลายผู้ทั้งคนถือสามตัวเพราะว่าจับทางได้เช่นไอ้บ้าวทางเนี่ยแล้วก็ถือสามตัวมาสองงวดนะครับอืม สังเกตว่าผมให้เจ็ดมันออกเจ็ดห้าเจ็ดผมให้สี่มันออกห้าสี่สี่งวดกี้ให้เก้ามันออกเก้าเจ็ดเก้างวดนี้ให้แปดถือว่าแปดหนึ่งแปดแปดเจ็ดแปดแปดสี่แปดแปดศูนย์แปดว่ากันที่ซื้อสามตัวมันอาจจะว่าอั้นนะครับถ้าเรียนสองมาได้เนาะเออ นะครับก็จะประมาณนั้น สามตัวกันนะบอกเป็นเจ้าขายหลด <laughs> นะครับกะรุ่นล้นซอยมูครับผู้ใดซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ดวงวันนี้ก็จะเปิดดวงให้นะครับก็จะไม่ขอพูด เยอะเท่าไหร่เพราะว่าคนก็แน่นนะครับเดี๋ยวสิแต่ว่ากับใครอยู่บนแน่นปานไหนนะครับ นะ ยังไง กดล็อกแล้ว เนี่ย เรียนไม่กับมีด้วยนะ อ่ะการที่เปิดดวงให้ครับผู้อ่าบัดที่นี่ก็จะได้ เดี๋ยวขั้นตอนวิธีต่อไปก็คือผมจะพาไหว้ปูก่อนไหว้ปูเสร็จผมก็จะ อ่าเปิดดวงให้แล้วก็จังสิมาถ่ายรูปนะครับจะเป็นสามวิธีเนาะมือนี้เอามือนี้มีมีใครถามอย่างเพิ่มบ่เนาะครับ นะครับ โอ้ฝันแล้วฝันแล้วฝันแล้วโอ้ยฝันแล้วโอ้ถ้าใครติดตามผมจะรู้ว่าผมนี่ฝันแม่นครับ งวดที่ออกเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดบนล่างอ่ะผมฝันเห็นบูซื้อกุ้งมันวะผมเคยเอิ้นมันบักกุ้งเน่างวดก็เก้าหนึ่งล่างมันวะล่ะเออผมถึงลอตเตอรี่เจ็ดสิบห้าใบงวดเมื่อกี้ผมกับฝันว่าผมเห็นคาบงูใหญ่ผมตีให้ยังคาบงูงูใหญ่นี่เก้าคาบงูเจ็ดก็เลยตีเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับกับก้อยหมีแพนด้างวดก่อนอ่ะแล้วกลางงวดนี้ฝันนะครับเมื่อคืนนี่โอ้จะฝันว่าดีพี่น้องเลยจะมาไล่อาจจะกลายเป็นดีฝันว่าติดคุกว่าพี่น้องอ่ะ ฝันว่าติดคุก อ่าใส่ห้อยกำไร อี เอ็ม ก็ โอ้ยให้ถึงนะเด้อเดี๋ยวแม่เขาได้ซื้อได้อยู่ อ่ะฝันว่าติดคุกวางขวัญสีแจ้งครับฝันว่าติดคุกกับลูกน้องผมหมอให้เกิดติดคุก นะครับแล้วก็ในคุกนี่มีโมบักหนึ่งมาเยี่ยมก็ชื่อโมบักนั่นชื่อว่าเอ เอนี่ความหมายน่าจะเป็นจังบ่หูนะครับแต่ว่ามาเยี่ยมได้ยุบขานี่มีกำไรอ่ะ อี เอ็ม นะติดขาแต่ว่าผู้คุ้มเนี่ยมันผู้จักผมเป็น เอฟ ซี นะเพิ่นก็เลยเอาน้ำซ่าให้กินนะแต่ว่าผมก็เลยห้องให้ เพราะว่า ว่าติดคุกนะไผที่ดีใจนะครับเนาะก็ฝันประมาณนั้นก็ไปตีกันเบิ้งนะครับเดี๋ยวผมกะมือแรกผมสิทบทวนว่าเลขมันคือตัวไหนนะครับ คุกก็คืออย่างไรเฮือบัตรเนี่ย ขังแปดว่าขังแปดโอ้ยขังแปดขังแปดเออเฮ้ยมาตีใส่ตะเลขจะฟ้องมาเฮามันจะมาหลายตัว เคยได้เคยได้ยินว่าขังแปดนั่นแหละเออ แล้วก็เพื่อนชื่อเอเอนี่ตัวแรกแปดหนึ่งแล้วเนาะอ่าเอกับตัวแรกเนาะ นะครับไปตีเบิ้งเพราะว่าผมเป็นคนฝันแม่นคือยังงวดที่บอกว่าพี่น้อยมาบอกว่าซีเนี่ยมันออกหาซีซีเห็นมองงวดนั่นก็ซีมากงวดเมื่อกี้กับเก้ามากงวดนี้กับแปดนะครับส่วนเลขทูปผมมาขั้นจุดเพื่อ อ่าตอบสนอง ความต้องการที่เพื่อนบอกว่า <laughs> เอาก็ไปตอบสนองความต้องการมาเลย อ่าเพื่อหลายคนขอมาว่าเลขทูปให้ผมปล่อยมือสุดท้ายกันมันอั้นนะครับผมก็จะปล่อยให้ใกล้ๆมือสุดท้ายเลยผมจะว่ายกมือบ่ใบอย่างเลยนะครับเนาะอ่ะกะปล่อยฝันไปแล้วนั่นแหละฝันมาติดคุกครับโอ้ยเนาะตื่นมากว่ามันเรียบร้อยแล้วใครอยู่ยังบ่คัดติดเด้อ ถึงแน่แม่รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเงินมาแจกเนี่ยเออ นะครับ แจกเงินอย่างเดียวช่วงนี้นะครับเนาะ
การเกิดมั่งแล้วเจ็ดแปดต้องเก้าหา
โอ้ของ Google แล้วเจ็ดแปดกับเก้าห้านะแปดเจ็ดกับมีรุ่นนะครับ เพราะว่าผมมักแปด แปดเจ็ดแปดแม้ผมผมที่ซื้อเลขหามเนี่ยกว่าเนี่ย
เจ็ดแปดตัวแรกเลยนะอาจารย์
อืมครับ แปดแปดก็เอ้าผู้ใดรูดได้ก็รูดเด้อนะครับแปดเนี่ยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดแต่ก็จำไว้ว่าเลขเนี่ย มันมีเขามีหลุดมันบ่มีไหนหูว่าออกอีหยังนะครับเนาะเขาก็ใส่สติเอาเขาจะหูว่ามันออกอย่างผมหูหกตัวเลยก็คือวันที่หนึ่งสี่โมงเย็นนะครับเนาะอ่า ถามผมนะครับผมบอกเลยเลยแล้วก็
นะครับ
ไม่เนี่ยกับเก้าห้าเนาะอ่ะ ขอโทษ เศร้าเศร้ากับผิดไป อ่ะพี่น้องทาง YouTube บ่ได้ยินนะครับเดี๋ยวอาจารย์เอาคลิปลงให้ไหมเด้อพี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้เอาเว้าไม่เด้อผมฝันเด้อพี่น้องฝันว่าติดคุกเด้ออ่ะ แต่ฝันเห็นคุกนี่แหละเนี่ยก็ยัง เฮ้ย <laughs> ว่าเรื่องคุก
เข้าแล้วเลย
ไม่คุกเห็นปะคุกนี่กับแปดเนาะขังแปด อ่ะ บักงูซื้อเอเอนี่มันเป็นภาษาอังกฤษตัวแรกกับแปดหนึ่งแล้วเนาะอ่าน่าละ นะครับทุกคนอาจารย์จะเล่าความฝันให้ฟังเพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่ฝันแม่น
กี่นาทีปล่อยความฝันครั้ง
ไม่ไม่ติดอยู่อ่ะนะครับก็เมื่อคืนเนี่ยหลายคนถามอาจารย์มาว่าเฮ้ยอาจารย์ฝันไป อาจารย์ฝันไปงวดนี่เมื่อคืนเนี่ยก็ฝันแล้วเด้อพี่น้องฝันแล้วเด้อเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังสี่ครับ ฝันแล้วเด้อเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังสี่ครับฝันแล้วเด้อเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังสี่ครับเอาไฮไลท์แต่ละคนนะนะครับก็ ฝันประมาณตีห้าหกโมงเป็นช่วงเช้า
เช้าด้วย
เขาว่าเวลาถ้าฝันช่วงเช้านี่ส่วนมากจะเป็นฝันที่เป็นจริงนะครับ ก็ในฝันเนี่ย ฝันเนี่ย ไล่อาจจะกลายเป็นดีอาจจะบ่ดีเท่าใดฝันเนี่ยฝันว่าตะของเนี่ยติดคุกกับไทเกอร์ ติดคุกตอนแรกนึกว่าติดเหรียญติดดีหลีพี่น้อง อ่าฝันว่าอาจารย์ติดคุกมีกำไล อี เอ็ม น้ำอยู่ขาเนี่ย แล้วก็ในฝันน่ะ อ่าผู้คุ้มเนี่ยเป็นเป็น เอฟ ซี ก็เลยได้สิทธิพิเศษก็มูนะครับแล้วก็เพิ่นเก่าน้ำซ่าเนี่ยมาลิ้นให้กินในฝันนะแล้วยูจะซื้อกับมีคนมาเยี่ยม มาเยี่ยมแหละว่าหมอเอมาคนที่มาเยี่ยมในอันซุ่มพนักงานบอกว่าหมอเอมากอะเป็นมูผมนะครับเป็นประมาณนี้แหละก็เลยตื่นซึ่งฝันยังเสียเนี่ยเขาจะแปลว่าอย่างล่ะไล่กลายเป็นนี่ฝันว่าติดคุกเด้อพี่น้องอ่าก็เลยให้งากๆอยู่ล่ะติดคุกไล่อาจจะกลายเป็นคุกนี่คืออย่างคุกอาจจะเป็นขังบ่ขังแปดบ่คุกอ่าคุกก็อาจจะขังแปดเด้อเขาเอิญนี่แหละเขาเอิญขังแปดกสิมาตรงกับเลขเขาพอดีก็จะมาตรงกับเลขเราพอดีคือขังแปดเอาพูดภาษากลางเลยกว่าคุกก็อาจจะขังแปด ก็เลยก็จะมาตรงเป็นแปดเนาะ และ A เนี่ย A เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษตัวแรก คือตัวที่หนึ่งฉะนั้น ผมคิดว่า แปดหนึ่งหนึ่งแปด นะ
ค่ะ
หรือว่าพี่น้องมีไผที่
เข้าใจ
ตีอ่ะแปลฝันได้แต่ว่าพอเปิดดูใน Google นี่แม่แกเปิดดูแปดเจ็ดตัวแรกเลย
แปดเจ็ดหรือแปดหนึ่งก็ตัวเดียวกัน
อืม ใช่ตัวเดียวกันครับนะ ก็เลยคิดว่าครับ เลขอ่ะมีแปดครับเพราะว่าฝันมาติดคุกครับ ผู้ใดมีเจตังขึ้นว่ายังเนาะเจตังฝันแม่นๆเนี่ยเอา
เจ๊ เจ๊แม่นเจ๊แม่น
เออน้ำมันก็คิดออกแสดงแปดครั้งแปดเบิ้งสนังเรื่องไอ้นั่นแหล้วพี่น้องครั้งแปด
ตีแม่น อ่าขังแปดแม่นแม่นผมก็เคยเบิ้งขังแปดพี่น้อง
โอ้ พี่น้องได้เบิ้งบ่ครั้งแปดจังได
อ่า
มีแม่
ก็มีแปดเอ้า
เนาะ
วันนี้
จาน
แปดมา
จานคือครั้ง
แปดมา
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์
แค่แนวทางนะครับแค่แนวทางย้ำโปรดใช้วิจารณญาณเราไม่รู้ว่าออกตัวไหนแต่นี้เราเดาเราทายกันว่าแปด
แปด
แน่นอนห้าแสนเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะอ่า
แปดแน่
ครั้ง
เราทายว่าสำหรับผมคนเดียวผมทายคนเดียวคิดคนเดียวว่ามาแน่นอนสำหรับผมอืม
จานเนาะ
ฝันว่าติดจริง
ติดจริงครับฝันว่าติดแต่ว่า
จริงๆด้วย
จริง
ถ้าใครฝันร้ายส่วนมากจะเป็นดีหมดครับ
ติดด้วยกันสองคน
ครับมีไทเกอร์ด้วย
ผู้ชาย ผู้ชายสองคน
ผู้ชายสองคน
อ่า
ผมกับไทเกอร์ติดสองคน
ติดสองคน
อาจจะเป็นแปดหนึ่ง
อืม
สองแล้วแปดสองสี่
กับแปดแปด แล้วก็แปด
อื
สี่สองแปด
สอง
เอา
ม
ว่ากันไป
แล้วก็เพื่อนชื่อเอ
เพื่อนจีเอ
เพื่อนชื่อเอมาเยี่ยม
มาเยี่ยม
แต่ว่าผู้คุ้มเนี่ยลิ้นน้ำซ่าให้
มีน้ำชาให้
ค่ะ
อืมแต่เอนี่มันเป็นตัวแรกของพยัญชนะภาษาอังกฤษใช่ไหมล่ะ
ครับ
ก็น่าจะหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งกับเจ็ดเนี่ยตัวเดียวกัน
คนที่มาเยี่ยมเป็นผู้ชายไหม
ผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ผู้ชายก็หนึ่งอ่า
ผู้ชายผู้ชาย
เป็นผู้ชายเพื่อนผมแต่ก่อน
ไม่มีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้อง
ไม่มีเลยนะครับก็มีพนักงานพวกอะไรที่เรียกผมอยู่ว่ามีอยู่ยืนอยู่แถวนั้นอยู่ผู้หญิงอ่ะ
ไม่มีไม่มี ไม่ว่าจะเป็นผู้คุมผู้ชายรินน้ำชา
ครับ แต่ว่าขานี่มีมีมีกำไรมีกำไร
คนมาเยี่ยมก็ผู้ชาย
อี เอ็ม หรือว่าเราจะมีกำไรหรอวันนี้
จานความหมาย
ฮะ
กำไรไง
ก็อาจจะล็อกจะขังไว้แล้วนะ
เออ
เออหรือว่าเขาล็อกไว้แล้วเฮ้ย
เขาล็อกเขาขังไว้แล้วอ่ะ
ขังล็อกซะนี่แม่ล็อกล็อก
น่ะ
ล็อกไว้แล้วเลข
ล็อก
ล็อกไว้แล้วขังแปดหนึ่งล็อกไว้แล้วกับ
แปด
เอาแปดหนึ่งล็อก
แปดเจ็ดเอาเพราะว่าเขาล็อกกำไรไว้ไง
ใช่ใช่
แมน
ผมก็อยู่ในห้องขังแล้วล็อกแล้วงวดนี้ล็อกแล้วครับพี่น้องล็อก
ปู่ล็อกใช่ไหมหรือว่า
ปูล็อก
งวดข้างขังทั้งล็อกเลข
บอปูล็อกไว้ปูล็อกไว้บ่แม่น
เนาะ
เขาล็อกหนีเขาดิเขาล็อกให้เขาแล้ว
เราล็อกแล้ว
อ่า ก็คิดว่าขังแปดกับแปดนะมา ห้าแสนเปอร์เซ็นต์
ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดู
อ่า แปดหนึ่งแปดเจ็ดอ่า แปดหนึ่งสองบอกว่าผู้ชายสองคนหรือว่าแปดหนึ่งหนึ่งบอก
ผู้ชาย ประมาณประมาณว่า
มาเช่นมาบวกกับทูบคนที่จุดแม่นก็คือพี่กบ
ผมว่าจะแปดสองตัว
ค่ะ
พี่กบแกจุดได้คือ
จะมาเนี่ย แปดแปด
ผมพูดตามความจริงพี่กบจุดธูปเข้าทุกงวดแล้วก็ขนลุกทุกงวดแล้วงวดเมื่อกี้มามาจุดได้
แปดแปด แปดสอง
หนึ่งแปดแปดใช่ไหม
แม่มัน สองโตเนาะ
อืม
ธูปพี่กบหนึ่งแปดแปดไหม
ครับ
เป็นไปได้ไง
ใช่ใช่อาจารย์
เลขที่มาตรงกันเป็นไปได้ไง แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดแล้วพี่กบเนี่ยผมเคยบอกกี่รอบแล้วว่าต้องแปล แกจะไม่ให้ตรงเหมือนงวดที่ออกเจ็ดห้าเจ็ดแกจุดได้เจ็ดห้าหนึ่ง
ค่ะ
ผมแปลให้เจ็ดห้าเจ็ดเห็นไหมหนึ่งกับเจ็ดน่ะก็ถือสามตัวแล้วก็ งวดที่ออกอะไรนะห้าสี่สี่นี่แกจุดได้อะไรนะ
ว่าล่าสุดเนี้ยห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหกเนี่ยจะจะตีกลับหมด
อ่ะ โอ้งวดนั้นก็ห้าหนึ่งเก้าที่แกแล้วก็ออกหกหนึ่งแล้วก็มางวด งวดเมื่อกี้ก่อนหน้านี้แกจุดได้หนึ่งเก้าสี่ผมบอกว่า เก้ากับหัวก็เลยเป็นสิบหกไงนะครับแล้วก็งวดนี้แกจุดได้หนึ่งแปดแปดแกไม่จุดตรงเราแปลหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดแปดแปดอืม
ครับ
ค่ะ
ของพี่กบนะ อ่าหรือว่านั่นแหละประมาณนี้หนึ่งแปดแปดเจ็ดแปดแปดนะประมาณนี้นะครับแล้วมาฝันว่าติดคู่ความครั้งแปดพร้อมฝันเห็นบอกเอพร้อมกันน่าจะแปดหนึ่งเอา
แปดหนึ่ง
แล้วก็ล็อกไว้แล้วปู่สั่งล็อกไว้แล้วนะครับก็มีดราม่าว่าทำไมอาจารย์
สั่งล็อกนะคะ
หลายเลขแต่มันไม่ได้หลายเลยครับอันนี้มันก็ตีไปเลขเดิมนะครับเมื่อคืนอ่ามีคลิปที่เขาเอาไปลง TikTok ที่ว่าทะเบียนรถนะครับมันไม่ได้หลายเลขพี่น้องมีคนถามว่าอาจารย์ มีเลขอื่นบ่แปดมันซื้อบ่ได้อาจารย์ก็เลยว่าเอ้าคนซื้อบ่ได้ก็ซื้อทะเบียนรถอาจารย์อาจารย์ออกมาไหมเจ็ดสามศูนย์หนึ่งนะครับอาจารย์มาบอกว่าร้อยบันร้อยเลขนะครับโบแมนนะครับคนถามว่าแปดซื้อบ่ได้นะครับคันเลขเดียวผมมักที่สุดก็คือแปดนี่แหละครับพี่น้องแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์มีอยู่สี่เลขครับสี่คู่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดห้าแสนเปอร์เซ็นต์เป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ
ที่ได้จับสีแล้วคะ
อ่าผมบอกครับอายุสามสิบครับปีนี้
โอ้โหเท่ากับหลานเลย
<laughs> อายุสามสิบนะครับปีนี้นะครับ
สามสิบรอทุกคน
แล้วก็ผมคิดว่าอย่างเงี้ย
ฟรีอ่ะพี่
ปู่
พี่เพิ่งเลยมาปีเดียวอยู่เลย
ปู่ประเดิมด้วยเก้าแล้วใช่ไหมเก้าเจ็ดเลขปู่แล้ว
สามคนใช่ไหม
ครับ ลูกสามคนครับ
โอ้หลานก็แต่งงาน สามครบสาม
<laughs> ก็พี่อ๋อแปดนี่ก็อยู่ในเลขของปู่
ครับ
ปู่ประเดิมด้วยเก้าเจ็ดคือเลขประจำตัวปู่แล้วที่ผมพูดใช่ไหม
เก้าเจ็ด
ผมรู้แล้วทำไมคนถึงถูกสามตัวทุกคน
อืมค่ะอาจารย์
คลิปนั้นผมยืนพูดกับไทเกอร์อยู่ตรงนี้วันแรกเลยผมเดินมาบอกว่า ปีนี้คือปีมงคลคนดู หกจุดเจ็ด ล้านใน TikTok
อืม
ปีนี้คือปีมงคล เลขประจำตัวปู่ก็คือเก้า
ค่ะ
บริวารก็คือเจ็ดบริวารอีกก็คือเจ็ดผมก็เลยพูดในไลฟ์นะว่าเก้าเจ็ดเจ็ดคนก็เลยถึงสามตัวซ้ำพอเขาถึงไลฟ์คลิปหกล้านเจ็ดเนี่ยเปิด TikTok ตอนนี้เห็นเลย อ่า แล้วปีนี้แปดนี่คือตัวรองของปู่แปดนี่คืองูขดไหมเข้าใจปะ
ครับ
อ่า
อ๋อ
ปู่ขดไง
งูขด
นะเดี๋ยวเมื่อมือแรกฝันเห็นงูขดอีกเห็นได้อีกเลย
ได้เป็นเรื่องเลยเนาะ
นะแต่ขังแปดนี่ก็ล็อกไปแล้วเห็นคุกอ่ะล็อกไปให้แล้ว
ลองมาให้แล้วเด้อ
เหยียบไปแล้วล็อกไปแล้วสิไปใส่จังสิล่ะพี่น้อง
มาดูเลยอาจารย์ฝันแม่นนะคะฝันแม่น
ฝันแม่นครับ
แม่นจริงๆฝันแม่น
ทุกงวดเลย
ผมฝันแม่นจริงๆ
ทุกงวดเลยเราก็เลยรอรอรอ
ยอมรับเลย
ฝันนี่แม่นจริง
อาจารย์รอฟังความ
อ่าแล้วเวลาเราฝันเราจะไม่ตีไปเลขอื่นนะเราจะตีเข้าเลขเราหมด
ครับเพราะว่ามันมันตรงด้วยแหละ
มันตรงด้วยนะครับอ่าใครเห็นต่างก็ลองพิมพ์ดูนะลองพิมพ์ในไลฟ์ลองพิมพ์อะไรดู
ใช่ ไม่ใช่
เข้าด้วยนะครับ
ตีเข้าด้วย
นี่อาจารย์ตีแล้ว
เนี่ยมีคนเปิดในอ่าใน Google ดู
ก็ลองตีมา
มันมีเลขเจ็ดแปดแล้วก็เก้าห้ากับห้าสี่เก้านี่เขาที่เขาเปิดดูนะครับแต่อาจารย์มีบักเอก็คือตัวแรกก็คือเนี่ยเจ็ดแปดนะเด่นครับนะอ่า
ตัวเอก็คือคล้ายตัวเลขสี่เลย
เออตัว A เนาะโอ้แปด C ก็ได้
แปดสี่แปด
ตัว A ก็คล้ายๆเลข C คือกัน
ก็ย้ำย้ำอีกทีว่ายังไงงวดนี้ก็ต้องมีแปดไม่ว่าจะเป็น
ภาษาอังกฤษตัวไหนมีตัว A ร่วมด้วยไหม
จะเป็นแปด
เลข one two three four five six
อะไรรอดูอีกที
แปดทั้งขังทั้งล็อกไว้แล้ว
seven eight eight A ผมคือ A ตัว A ผมก็เลยอยากรู้ว่าภาษาอังกฤษตัวไหนมีตัว A ร่วมด้วย one two three four five six seven eight eight มันตัวยังขึ้นหนาวะมัน E บ่ นะครับ ง่าย A เนี่ยมันแปลว่าออ่าง <laughs> สระ A โอ้ยออ่างมันตัว O นะครับ
ก็ตีหนึ่งก็ถูกแล้ว สองนี่ติดสอง
เอา ก็ตกลงก็คือย้ำชัดๆอีกความฝันของอาจารย์นตตี้มีแปดแน่นอน
มีแปดครับล็อกไปแล้วตีคุกกันล็อกกำไรอยู่มันล็อกไปแล้วว่าแปดมาห้าแสนเปอร์เซ็นต์
ล็อกไปเลย ห้าแสนเปอร์เซ็นต์
ทั้งขังทั้งล็อกไว้จ้ะ
คิดว่าแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์อยู่ในนี้แหละ
ฟันธง
นะ
ฟันธง
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปด แปดหนึ่ง
เย้
เฮ้
เอาแล้ว
ล็อกไว้แล้วครับพี่น้องล็อกไว้แล้วล็อกไว้แล้ว
เอาขอบคุณอาจารย์ครับ
นะขอบคุณทุกคนครับแปดนาทีใช่ไหมเฮ้ยแปดนาทีแล้วเออนะครับ
ขอบคุณครับ แปด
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 เอ้าเป็นเลขรองของปู่ด้วยเพราะเก้าเดี๋ยวเลขปู่แล้วเจ็ดบริวารทีนี้ปู่คดมานี่ก็เป็นแปดครับเวลาปู่ขดจะเป็นเลขแปดนะครับ
หนึ่ง
แปดนะส่วนมากจะเป็นเลขแปด
เออ เห็นไหมปู่ขดอย่างนี้นะนี่ นี่ นะครับเอา
เอา
โอ
โอเคครับ
้ สาธุครับอ่ะเฮงๆรวยๆครับทุกคนแล้วก็เลขทูปตอนนี้รอติดตามเท่านั้น
รอ
ผมจะที่ยังไม่จุดจะได้ใจแข็งถ้าจุดแล้วอยาก
อยากปล่อยอยากปล่อยไม่จุดดีกว่าโอเค
รุดบอกอ่าไม่จุดดีกว่า จบเลย
ต้องแล้วค่ะอาจารย์
คือใครที่
ครับ
ต้องแล้วนะคะ
บอกว่าทำไมเก็บไว้ทำไมอะไรยังไงยังนะครับยังไม่จุดนะครับยังไม่จุด
อย่างอย่างอย่างก็เห็นใจ เอฟซี
ยังไม่จุด
ที่มาเม้นว่า อาจารย์ทำให้เลขอั้นนะครับจริงๆอาจารย์ไม่ได้อยากทำให้เลขอั้นอาจารย์อยากช่วยเหลือประชาชนเป็นแค่แนวทางซึ่งไม่ได้อยากให้มันอั้นครับไปด่าเจ้ามือดีกว่าเนาะอย่ามาด่าอาจารย์เลย นะครับเนาะแล้วก็ อาจารย์ไม่ได้อยากให้มันอั้นเลยต้องขอโทษนะครับขอโทษทุกคนด้วยตรงนี้ด้วยก็เลยเอ้าเอาตามคำขอที่ทุกคนขอมาว่าเลขทูปขอวันสุดท้ายจัดให้ครับแล้วทางวันนี้เข้างวดหน้าจะประชุมกันว่าเราจะปล่อยเร็วหรือเราจะปล่อยช้าๆเดี๋ยวจะให้เปิดโพลเลยว่า
เอาสุดท้ายเลย อยากได้
อยากได้แบบไหน
อยากได้วันไหนดีกว่าเนาะ
อ่าอยากได้วันไหนถ้าคะแนนฝั่งไหนเยอะกว่าผมก็จะทำแบบนั้นเช่นอาจารย์เราใกล้วันเยอะกว่าผมก็จะโอเคจัดให้อ่าช้าๆหรืออาจจะใบ้เป็นงูเป็นเงี้ยวเป็นอะไรไปเออแบบนี้หรือเป็นปลาปลาก็แปดอย่างเงี้ยหรือว่าหรือว่าเธอเผื่อ เอฟ ซี ว่าอยากได้เร็วเพื่อซื้อลอตเตอรี่ยังไงมันก็อั้นอยู่ดีก็จะจัดให้
ครับ
อ่าแต่ตามเคสคือออกปุ๊บให้ปั๊บนั่นคือเคสของผม
ใช่
ปุ๊บให้ปั๊บ
ออกปุ๊บให้ปั๊บ
ผมว่าเอาอย่างนั้นดีกว่าเหมือนเอาสไตล์เราดีกว่า
สไตล์เราดีกว่าเพราะว่าถ้า
ปล่อยปุ๊บปั๊บเลย
ถ้าทำให้ผมปิดสไตล์เนี่ย
ไปใหญ่เลยนะ
มันจะบ่เข่าพี่น้อง
ของอาจารย์จะ
อืม
เหมือนศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะเข้าป่าเข้าดงอยู่น่ะไม่เข็ดบ่
ครับ เอาเหมือนเรานี่แหละ
แล้วมีคนบอกว่าถ้างวดนี้ไม่มาล่ะไม่มาก็ไม่เป็นไรครับอ้อใหม่เราไม่รู้ว่ามันจะมาไหม
เราก็รองวดหน้า
อ่ะก็รองวดหน้าครับเห็นไหม เอฟ ซี บอกก็รองวดหน้าไม่ใช่ว่าไม่มาแล้วก็จะเดี๋ยวกูจะไปด่ามึงก็ด่ากันแล้วแต่
แล้วแต่
เราไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรถ้าผมรู้อนาคตผมก็จะบอกว่าขายบ้านขายรถซื้อรถในเมื่อไหร่อันนี้เราไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับไม่ เอ้าอย่าลืมคำหนึ่งนะปู่คัดคนครับ
ถูกคัดผลได้
ศรัทธาเท่านั้นถึงจะได้คำนี้ก็คือคำที่ผมบอกว่า ปู่คัดคนอ่ะไปพิจารณาเอานะครับทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับดูไว้เป็นเพียงแนวทางแต่ปู่คัดคนพี่น้องไผที่ถือเลขน้ำเล่าเนี่ยปู่เล่าเลือกคนตัวพี่น้องอืมแล้วแต่ดวงพร้อม
มาก็คือศรัทธาปู่
นั่น
ไหนไหมเนี่ยมาไกลลพบุรีเนี่ย
ด้านหลังเราเนี่ย
อ่า
ด้านหลังเรา เอฟ ซี เต็มเลยนะเนี่ย
ครับ
มาก็คือศรัทธา
นี่ฮะเอฟ ซีเต็มแล้วเนี่ย
อ่า เอฟ ซี เต็มเลยนะครับเนี่ยเนี่ย
นี่ฮะข้างหลังเราเนี่ยครับ
คือศรัทธาปู่
เนี่ยโอ้ย นะครับเอฟ
น่า
ซี เต็มเลยได้พี่น้องอ่า
น่าเห็นไหมครับเอฟซี
นะครับเนาะติดตามตลอด
เลย
มานอนนี่วันนี้
จากอุดร
วันนี้นอนโฮมสเตย์อาจารย์นัตตี้ด้วย
อ่า
อ่า
เอ
มาจากลพบุรี
อ่าครับ
จากอุดร
บ้านนั้นยกให้เลย
อ้าวโอเค
เลขบ้านหนึ่งเก้าสามเลขหลังนั้น
ฮะ
เลขบ้านหลังนั้นหนึ่งเก้าสามนะครับเนาะ
หนึ่งเก้าสามอ้าวเลขบ้านหลังนั้น
บ้านเลขที่แม่หนึ่งสามเก้า
โอ้แม่จัดเลยเหรอ
เอาอีกแล้ว
เก้าที่ลพบุรี
ตรงกันอีกแล้ว
เออ
ซื้อนะต้องซื้อฉันนะ
เออ
อ่า
ข้างล่างก็มีไมโครเวฟมีตู้เย็นด้วยใช้ได้นะครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
หนึ่งสามเก้า
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณอาจารย์สำหรับอ่าแนว
โอ้
แนวทางอ่าความฝัน
ทุกคนนะครับพักผ่อนแล้วครับกินข้าวก่อนเด้อสาธุครับอย่าลืมเรื่องแปดหนึ่งกับแปดเจ็ดพี่น้องมากหลายแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์ขึ้นใจดีไลน์ขอบคุณนะครับบ๊ายบายไปเลยเด้อ YouTube บ๊ายบายครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับกินข้าวก่อนครับบ๊ายบายเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะบ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูจนจบทุกวันเลยขอบคุณนะครับขอให้คนที่ดูเนี่ยสาบให้รวยทุกคนสาธุครับ อ่าเบิกเนตรให้ก่อนอ่าไปบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายเด้อเพจเด้อบ๊ายบายครับ ใครบูชาลายๆเลยนะ